นะครับ ก็สวัสดี FC นะครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อมบอร์ด LG เป็นบอร์ด LG ลิเนียนะครับ เป็นคอมลิเนียนะครับคอมรุ่นใหม่ แต่ว่าเปราะมากนะครับ เปราะ คอมรุ่นนี้จะเปราะ เสียง่ายนะครับขดลวดขาดชอบขาด นะครับชอบขาด ขดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าขดไหนแต่ว่ามันชอบขาดนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะพาเช็คอันนี้เพื่อนช่างได้ทำการ ซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ว่า บอกว่าซ่อมไม่ได้ไม่ผ่านไม่ work ก็เลยส่งมาให้ช่างกบได้ตรวจเช็คดูก่อน ทำการเปลี่ยน IC นะครับมีถอด IC แล้ว แต่ IC เบอร์นี้มันเป็นเบอร์6823นะแต่เพื่อนช่างได้ใส่เป็น6822มานะครับ6822มันใช้กับ รุ่นธรรมดาแต่ช่างกบไม่เคยแทนนะใส่ตรงเบอร์ดีกว่าเนาะ ใส่ตรงเบอร์ดีกว่า มีเยอะช่างกบถอด เก็บไว้เยอะนะครับ ที่ว่า เอามาโมมาเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นมีถอดเก็บไว้เยอะนะครับ อันนี้เอาไว้ใส่เป็นคอมธรรมดานะครับเป็นคอมอินเวอร์เตอร์ธรรมดา นะครับ ไม่เคยเห็นนะที่เป็นเบอร์6822ที่ใส่กับคอมลิเนียร์นะครับแต่ไม่รู้ว่าแทนได้ไหมนะครับ ต้องไปดูใน Data Sheet นะครับ แต่ว่าเคยเจอแต่6823นะครับ ที่ใช้กับคอมลิเนียร์ ก่อนอื่นนะครับ เรามาวัดไฟนะครับเรามาวัดไฟในส่วน ที่มัน สำคัญนะครับ ว่ามีไฟจุดไหนนะครับเหมือนกันกับ เราเช็คบอร์ด คอมธรรมดาแหละครับ ส่วนมากช่างกบที่เพื่อนช่างส่งมานะครับส่วนมาก บอร์ดที่ใช้กับคอมลิเนียร์นี่บอร์ดไม่ค่อยเสียนะครับน้อยมาก แต่ว่ามีเสียนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าน้อยมากนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัวคอมธรรมดาน่ะจะเจอบ่อยนะครับ เนี่ยดูง่ายๆคอมลิเนียร์มันจะมีรีเลย์ตัวนี้กับ overload ตัวนี้นะครับถ้าเป็นคอมลิเนียร์นะครับ มันจะทำงานแค่สองขดมันจะทำงานแค่ ขดเดียวแต่ว่าหมายถึงว่า ไอ้สองขดเรียกว่าสองขดแล้วกัน ทำงานแค่สองขด อีกชุดหนึ่ง ทำงานแค่สองชุดอีกชุดหนึ่งมันจะไม่ทำมันจะทำงานแล้วก็ตัดเหมือนคอมทั่วไปแหละครับ ทำงาน ขาสองขานะครับก็คือไม่แน่ใจว่าขาไหนมันจะมีคำว่า เนี่ย เห็นไหมครับมีคำว่า Save Power แล้วก็ Common นะครับ คิดว่ามันจะทำงานตรงนี้นี่ คำว่า Save กับ Power นะครับ เดี๋ยววัดดู จริงๆทำงานตรง Save กับ Power หรือว่า Save กับ Common นะ Save กับ Common หรือว่า Save กับ Power นี่แหละ ไม่แน่ใจน่าจะเป็น Save กับ Common ก็คือช่วงจังหวะที่อันนี้ เป็น NC ก็คือ มันจะ ตอนนี้มันต่อกันใช่ไหมจุดนี้ต่อกันพอมันทำงานป๊อกมันจะทิกตรงนี้แล้วก็กลับคืนมาที่เดิมนะครับทิกขานี้ก่อน ทิกขาตัว power ก่อนแล้วก็กลับมาที่ ขา common เหมือนเดิมนะครับ คิดว่านะเพราะว่า ช่างกบก็ไม่เคยวัดว่าจุดนี้มันเป็นแบบไหนแล้วก็ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยเรามาวัดในส่วนไฟนะครับไฟเหมือนเดิมว่ามันปกติไหม จุดหลักๆของมันก็คือไฟนี่แหละครับ15 โวลต์ 5 โวลต์พวกนี้นะครับจุดหลักๆของมัน 3.3 แล้วก็ 1.5 เปิดปุ๊บ เปิดปุ๊บ วัดไฟ 15 โวลต์ก่อนนะครับ ได้ 14.45 5 โวลต์มีไหมมี 5 โวลต์มีนะครับ จุดอื่นมีไหม 5 โวลต์มี 3.4 มีนะครับ 1.5 มีนะครับ 12 12 มี 5 โวลต์มี โอเค ครบนะครับ ไฟ 14 โวลต์เนี่ย ไฟ 15 โวลต์นี่อย่าให้ต่ำกว่า 13.8 นะครับ ถ้าอยู่ที่ประมาณ 13.5 .4 นี่ ตั้งแต่จุด 6 .5 .5 นี่ลงมา ประมาณจุด6ลงมา คือแน่นอนเลยครับ C filter เสียแล้วก็ถ้าเปลี่ยนถ้าเช็ค C filter ไม่เสียก็ IC พวกนี้นะครับ IC RPM แต่ถ้าจุด7 .8 13.8 นี่ได้นะครับ ประมาณนี้ถ้าวัดนะครับโดยมากจะเจอบอร์ดเล็กๆไฟมีครบนะครับ ถ้าไฟมีครบเรามาวัดในส่วนไฟของ 2.5 โวลต์นะครับ ในส่วนตัวนี้ ในส่วน IC นี่ A358 ตัวนี้มันเป็นชุดเกี่ยวกับ protect ของมันนะครับ เกี่ยวกับทำงานร่วมกันกับ IC ตัวนี้นะครับ เรามาวัดในส่วนนี้ก่อนจะวัดเรามาวัดรูปสัญญาณก่อนนะครับ วัด IC วัดเนี่ย R พวกเนี้ยนะครับ วัดดูมันมีไฟออกมาไหม มีสัญญาณออกไหมเดี๋ยวช่างกบขอบัตรกีตรงนี้ก่อนเทียบ ground ตรง R shunt นะครับ R shunt ตรงนี้ กีแล้วก็ ดูเดี๋ยวจะพามาวัดไฟในส่วนนี้นะครับใช้ได้ทั่วไปนะครับ พวกบอร์ดเล็กก็วัดแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับเปิดนะครับ ไม่มีกระพริบเห็นไหมครับกระพริบด้วย มีไฟ แสดงว่าสัญญาณพันไม่ออกนะครับสัญญาณพันจุดนี้ไม่ออกเรามาวัดความถี่7 เมกนะครับออกมา7 เมกนะครับก็คือตัวนี้มัน8 เมก หรือว่าความถี่ผลิตขึ้นมานะครับ IC ตัวนี้50% นะครับ บางที IC ตัวนี้ผลิตความถี่ตัว คริสตัลตัวนี้ออกมามันก็ไม่ทำงานเหมือนกันก็คือ IC โปรแกรมล้มเหลว แต่ว่าในเคสนี้นะครับมาดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ปิดก่อน ได้ใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ R เซนเซอร์หลอกด้วยนะครับ เรามาวัดในส่วนของ IC ตัวนี้ดูนะฮะเพราะว่า ทำไมถึงเช็คละเอียดเพราะว่าไอบอร์ด linear พวกเนี้ย IC CPU ตัวเนี้ยมันเสียยากนะครับ ส่วนมากจะเสียที่ คอมนะครับ IC CPU ตัวนี้เสียยากไม่เหมือนบอร์ดเล็กบอร์ดที่เป็น พวกคอมทั่วไปนะครับคอมอินเวอร์เตอร์ทั่วไปนะครับ มาวัดเลยปุ๊บ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับมันจะเป็นขา1ขา2ขา3เดี๋ยวเอาใกล้ๆ เดี๋ยวใกล้ๆ ปิดก่อนแป๊บนึง ก็คือขาหนึ่งอยู่ฝั่งนี้มันจะเป็นขีดนะครับขาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่นี่เป็น ground มันเป็น op amp นะครับ ชุดนี้ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้งานนะ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่มีผลไม่มีผลอะไรฝั่งนี้ใช้งาน ขา output จะเป็นขา7นะครับขา7ต้องได้ประมาณ 2.5 ขาที่8นี่จะได้ไฟเลี้ยง15โวลต์นะครับมาเช็คดูเลย ปึ๊บ เช็คฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งขา1ถึงขา4ไม่มีผลอะไร เช็คขา8ก่อนเลยนะครับได้14โวลต์ 14.4 ไฟเลี้ยงมีนะครับ ขา7มีไฟออกไหม ขา7ไม่มีนะครับ เนี่ย37มิลลิโวลต์ ขา5 0.45 ขา6 ขา6ไม่มีนะครับ ปกติขา5กับขา6นี่ขา5เป็นบวกขา6เป็นลบนะครับทางเข้านะครับ input op amp ทั่วไป มันจะได้ประมาณ 0.5 หรือ 0.6 โวลต์นะครับนี่ได้แค่31มิลลิโวลต์ ส่วนขา5นี่ได้แค่ได้ 0.4 ก็โอเคนะครับมีไฟเข้าฝั่งบวกแต่ฝั่งลบไม่มีนะครับ ฝั่งลบเป็น0ก็คือ31มิลลิโวลต์ก็คือ0แหละ ขาออกไม่มี แต่ขาไฟเลี้ยงมีปกตินะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ จริงๆฝั่งนี้มันไม่มีผลอะไรหรอกนะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ ฝั่งขา5ขา6ขา7ขา8เอาไปใช้งานนะครับ IC เสียหรือเปล่า เรามาลองเปลี่ยนนะครับ เหมือน IC ตัวนี้ไม่เหมือน IC ตัวเนี้ยมันไม่ทำงานมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าช่างกบไม่แน่ใจ เราก็ลองหาเปลี่ยนดู เอา IC ในบอร์ดเล็กก็ได้นะครับ บอร์ดเล็กบอร์ดทั่วไปที่เป็น คอมเพรสเซอร์ลิเนียร์คอมเพรสเซอร์ เป็นคอมเพรสเซอร์ อินเวอร์เตอร์ทั่วไปก็ได้มีรุ่นไหนก็ได้นะครับ ที่เป็น LG ตัวนี้ใส่ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลังช่างกบจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดู รู้สึกว่าเหมือนอุ่นๆนะ เหมือนมันช็อตหรือเปล่า เพราะว่า IC CPU มันเสียยากตัวเนี้ยนะครับ ปกติขา7นะครับ จะออก 2.5 โวลต์นะครับ output มันนะ ขา8มีไฟเลี้ยงแล้ว แล้วก็ขา1กับเอ้ยขา5 1 2 3 4 5 6 ขา5ขา6นี่จะได้ประมาณ 0.5 ไม่เกิน 1 โวลต์นะครับ มันจะออกเท่ากันบวกกับลบอ่ะ input เนี่ยประมาณนี้ มันเป็น op amp นะครับ บวกลบ ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้งาน ฝั่งนี้ใช้งาน output ตรงนี้ขา7จะออกประมาณ 2.5 ถ้ามันทำงานนะ ถ้าลองเปลี่ยนแล้วยังไม่ออกเหมือนเดิมก็แสดงว่า IC CPU นะครับ เสียนะครับ ฟันธงได้เลย นะเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดู โอเค ครับ เดี๋ยวเอา IC ออกแป๊บหนึ่งครับ ช่างบางคนไม่เคยเห็นวิธีการเอาออก วิธีการเอาออกก็ประมาณนี้นะครับพอกตะกั่วไว้เยอะๆพอกตะกั่วทั้งสองข้าง แล้วก็ ทำการ ให้ความร้อนเท่าๆกัน แล้วก็เขี่ยออกเลยนะครับ ออกไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวล้างนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ ใส่ เดี๋ยวจะเอา IC ตัวนี้ออกก่อนนะครับ มันไม่ใช่เบอร์ของมันนะครับ ไม่เคยแทนนะครับ เอาเบอร์ตรงเลย วิธีการวางก็ไม่ยากนะครับ วิธีการวางก็ไม่ยากนะครับ เราทำให้ตรงแล้วก็กดมาอย่างนี้ แล้วก็ ใช้ความร้อนนะกดปุ๊บ แล้วก็กดอย่างเงี้ยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลย อ่ะนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะครับว่าไฟ ขา7จะออกกี่โวลต์นะครับ ถ้าออก 2.5 คือ ต้องมาวัดในส่วน ชุดนี้นะครับ มันจะได้ประมาณ 4-5 โวลต์นะครับ ชุด R พวกนี้ วัดไปเลยอ่ะปุ๊บ วัดเลยนะครับ ขา 8 ก่อนนะครับ ขา 8 15.20 ขา 7 นะครับ มีแล้ว 2.5 นะครับ มาดูขานี้ต้องได้ประมาณ 0 จุด นะครับ เห็นไหม จุด 50 ก็คือ 0 จุดได้ปกติ อันนี้นะเท่ากันเห็นไหมครับ ขา 5 ขา 6 อ่ะเท่ากัน input ส่วนขา 7 ก็ออกแล้วนะครับ 2.5 มาดู R นะครับ แต่ละตัว 0.3 ตัวนี้แหละ นี่ 4 โวลต์ 0.4 4 โวลต์ มีชุดไหนมั่งไม่รู้นะครับ ต้องวัดในส่วน R เดี๋ยวเอาสโคปมาวัดดูนะครับ มาดูพันจะออกไหมปึ๊บ มีพันไหม มาดูพันจะออกไหมนะครับ เอาใหม่ปึ๊บ มันต้องกดตัวนี้ก่อนปึ๊บ รอบสอง กดปึ๊บ ยังไงมีพันออกมาแล้วนะครับ ปึ๊บ พันออกมาแล้วนะครับ วัดขาพวกนี้สิออกมาไหม นี่ครับ มีพันออกมานะครับ ไม่รู้ว่าขาไหนมั่งนะครับ ต้องไล่ดูเพราะว่าไอ้บอร์ด linear ช่างกบ ไม่เคยได้ซ่อมนะ ส่วนมากอ่ะ มีแต่เจอส่งมามีแต่เจอไอ้ตัวคอมขดลวดมันขาดนี่ครับ มันมีพันออกมาแล้วนะครับ นะครับ ไม่ได้ใส่ไอ้นี่ให้ดูนะ IC เพราะว่าตัว IC นะครับช่างกบมีแต่ว่ามันไม่รู้ว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับ ต้อง test ก่อนเช็คก่อนนะครับ ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้แนวทางนะครับในการเช็ค คือใส่ IC ใช้ได้เลยจบเลยนะครับ ตัวนี้แต่แรกๆเนี่ยคือไม่ได้นะครับ เพราะว่า IC ตัวนี้มันเสียนะครับ แล้วก็มีไอใส่ IC มาผิดเบอร์น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็คงต้องจบคลิปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ฝากไว้แค่นี้แหละครับ 18 นาที ถือว่ายาวเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม